เอาล่ะค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ SoomnyViviiCh นะคะแล้ววันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม Goose Duck อีกแล้วเช่นเคยค่ะ แต่ที่พิเศษก็คือวันนี้นะคะ เราอยู่กับพี่พี่พฤษภาด้วย ไม่ว่าจะเป็นตะโก้นี้ไผ่น้อยอาหมูวาบูไวเปอร์นะคะยายแฟน พี่กู๊ดไนท์พี่เย พี่ข้าวเจ้า พี่เยี่ยว พี่แจง วาวา
ทุกคนพร้อมไหม
แล้วก็สมิธด้วย พร้อมมาก
พร้อมครับ
เล่นแล้ว
พร้อมแล้วแล้วก็เราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม
Let's go
กดเลยจ้ากดเลยจ้า
ลุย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 
จ้า
โธ่เอ้ยเอาละค่ะในรอบนี้นะคะ เราเป็นเพียงแค่คนธรรมดา เฮ้ยอย่าตามมานะไอ้พวกนี้เนี่ยโอ้นี่ก็เป็น map เก่า map เดิมที่เราคุ้นเคยนะคะทำอะไรอะทำอะไรกันอะสองคน
กำลังสื่อสารกันอยู่พี่กำลังวางแผนกำลังวางแผน
ว่าตะโก้ไว้ใจได้หรือเปล่า
อุ้ยไม่เอาอะ
ว้าย
เยแฟน
ผีข้างฉันทำไมคะ
ตะโก้เป็นคนปิดไฟชัวร์
รอฉันด้วยรอฉันด้วย
แกรู้ได้ไงอ่ะ
เพราะว่าตะโก้วิ่งมาตรงไฟเห็นเลย
ฮะ
โก้วิ่งมาตรงไฟ
วิ่งไปตรงไฟมันปิดได้ปิดไม่ได้
เมื่อกี้ฉันยืนทำภารกิจ
ทำ quest กันทำ quest กันใช่บอสเยี่ยวหายไปไหน
ไม่เห็นแกมาอยู่ข้างๆฉันทำอะไรอ่ะแกมันจะ double kill เราประวัติสองคนเนี่ย
ไม่ฉันไม่อยู่ใกล้ใครทั้งนั้นยายแฟนก็น่าสงสัย
แกต้องอยู่กับฉันก่อน
สมมติพวกแกน่าสงสัยกันทุกคนเลยอะเอาจริงปะ
จะน่าสงสัยอะไร
น่าสงสัยตรงไหน
ดูจากเสื้อดิสีเสื้อแกไม่แฟชั่นไง
งั้นฉันไปทำ quest แล้วนะ
โอ้ฉันก็จะไปทำ quest เหมือนกันว่าชอบเป็น
เฮ้ยจะไปฆ่าคนหรือเปล่าไม่ทำ quest เลย
บ้าทำตลอด
ครับแกทำไมฉัน quest ข้างล่างเลยอะพาฉันไปทำห้องน้ำ
อะไรแกทำไมแกมาวอกแวกวอกแวกอยู่กับฉันนะแกพูด
ฉันอยู่กับแกตลอดค่ะ
มองตา
อยู่กับแกตลอดอยู่แล้วทุกมองตาอะ
เอ้ยแฟนแกมองตาฉันเราเครื่องยืนขัดกล้องเลยอะแกไปกดข้างบนนะฉันจะกดข้างล่าง
ไอหมูมันยืนไอหมูทำอะไรอะ
ไอหมูทำ quest อะไรอ่ะ
แกอาหมูมันอยู่ตรงที่ไฟแล้วมันก็เปลี่ยนเลย
มันแก้ยังไงอ่ะไม่เคยเล่น
มีศพป้ามีศพป้า
ไม่มีไม่มี
แกอาหมูมันวิ่งมาตรงนี้ตอนแรกอ่ะ
ฉันทำ quest ที่เดียวกับที่ไอหมูมันยืนเลยเนี่ยเห็นปะฉันฉีดสายไฟด้วยความรัก
อ๋อมันคือที่ทำ quest เหรอ
ใช่อะแต่แกมีพิรุธแล้วหนึ่งนะ
ต้องไปข้างล่างอ่ะจุดออกตัวแกพาฉันไปจุด
เอาไปดิไปจุดออกตัว
เอ้ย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 อย่านะ
แหวกกูดไน
คนตาย
โอ้ยลอยเรือ
คนตาย
ทุกคนคะ
ไอหมูใครทำอะไรวะเมื่อกี้
ไนท์ออกมาจากตรงที่มีเลือดค่ะ
ฉันอยู่กับเปียปางตลอดค่ะแล้วฉันก็เจอพี่จุ๊บแจงค่ะ
เมื่อกี้ใครอยู่กับบอสอ่ะ
ไม่เห็นนะแต่ว่ากูดไนท์น่าสงสัย
เมื่อกี้มีคนขึ้นยานไปฝั่งนู้นนะเจเจที่เราเห็นกันตอนแรกเห็นปะ
ใช่ใช่
ไม่แต่ไอหมูไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
เออ
ไม่ผมมาขึ้นยาน
ได้ไหมเจ็ดเงียบ
เขาเจ้า
ใช่ใช่
เอ้ยมันเป็น
เมื่อกี้รู้แล้วเมื่อกี้เห็นสีฟ้าขึ้นยานไปกับบอสตอนที่จะไปทางด้านขวาสีฟ้าตะโก้
ครับพี่ไม่ผมอยู่
ตะโก้ขึ้นยานไปกับบอสฉันเห็นฉันจำได้ฉันจำได้เลย
ผมไม่ได้ขึ้นยานผมขึ้นยานตรงไหน
ขึ้นยานเมื่อกี้ยานไปด้านขวาไอ้ตะโก้ไอ้ตะโก้เลยเมื่อกี้ตะโก้บอกว่าตะโก้อยู่กับน้อยใช่ไหม
ไม่อยู่มีไอ้เจ็ดมีน้อย
มึงไม่ได้อยู่กูปะ
เอาแล้วตะโก้
เอาไม่อยู่กับมึงก็เชียละ
เมื่อกี้มีคนอยู่กับบอสสองคนมีตะโก้จำได้ว่าเป็นตะโก้สีฟ้า
ไม่รู้ล่ะ
ยังไงอะ
ฉันสงสัยพี่กู๊ดไนท์เขาไม่ตื่นตระหนก
ช่วยน้องนะครั้งนี้ป่ะ
ตะโก้โชคดีนะน้อง
หุยไผ่อย่าทำเรานะหุยอย่าทำเราดิบางครั้งการทำเรามันก็เป็นเรื่องที่แย่อย่าทำเราได้เป้าเอาล่ะเราต้องตายได้เลยเขาตามเรามาขนาดนี้ไอ้มีปลา
บริการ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 
ปางอยู่ในนี้นะคะแล้วก็มีไผ่ด้วยค่ะไผ่อยู่กับปางนะน้อยอันนี้คืออะไรอ่ะเฝ้าเหรอเฮ้ยเราโดนเฝ้าทุกคน
ไม่มา
เฮ้ยอะไร
ไอ้น้อยเมื่อกี้เอาฟังนะฉันจะเล่าให้ฟังเหตุการณ์เมื่อสักครู่ฉันเห็นบอสขึ้นยานไปกับสีฟ้าแล้วก็อีกคนนึงฉันจำสีไม่ได้แต่เมื่อกี้ตะโก้พูดออกมาจากปากเลยว่าตะโก้อะ อยู่กับไอ้น้อย แล้วก็บอกว่าเป็นไอ้เจสทีหลัง
โอ้โห
ฉันก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นตะโก้กับน้อย แกคิดว่าไง
ไม่รู้อ่ะแต่ว่าน้อยไม่พูดกับใครเลยอ่ะ
ใช่ฉันเลยคิดว่าเป็นไอ้น้อยชัวร์
ยายแฟนฉันว่าแกตายไปแล้วเนี่ย
ยังแกใครมันจะเป็นได้วะ
ฉันคิดว่าเป็นไอ้น้อยเพราะว่าตะโก้บอกว่าผมอยู่กับไอ้น้อยแล้วมันก็บอกเอ้ยไม่ใช่ไอ้น้อยไอ้เจสไอ้เจสอย่าง
อะไร
นี้
แกเห็นคนตายเหรอ
มีพิรุส
เอ้ยแต่ quest เราใกล้เสร็จแล้วนะ
เจว่าลองไปโหวตกันดีกว่าไหมมานี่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 ฉันสงสัยอ่ะฉันอยากรู้อ่ะ
มันกดโหวตตรง
นั่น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 
น้อยน้อยเป็น
น้อยน้อยน้อยปาด
ใช่หรือเปล่า
น้อยปาดต่อหน้าต่อตาเลยเหรอ
เราอยู่กับพี่ข้าวเจ้าพี่กุณนายก็มา
เมื่อกี้เราอยู่ด้วยกันนะมี JJPP ไผ่แล้วก็แฟนนะแล้วก็ผมอยู่ด้วยกัน4 5 คน
หนูอยู่กับพี่ข้าวเจ้า
ตะโก้เป็นคนพูดว่าอะไรผมอยู่กับไอ้น้อยเอ้าก็ตะโกนอยู่ด้วยกันแบบตอนนั้นอยู่
แล้วสีม่วงอยู่กับใครอ่ะ
นั่นดิไวปู้อยู่กับใครอ๋อไวปู้มันเป็นบอดี้การ์ด
ไวปู้อยู่กับเรา
ไม่ใช่ไผ่อะไผ่เป็นอ่ะให้น้อยแก้ตัวก่อนน้อย
ไอ้น้อยแก้ตัวนี้ไอ้น้อยมีอะไรจะพูดเปล่า
น่าจะไม่มีแล้วล่ะเงียบแบบนี้
ฮัลโหลน้อยฮัลโหล
ช็อกอยู่มือเปื้อนเลือดล้างไม่ออก
โอ้น้อง
คนที่เขา
เป็นฆาตกรดันกลัวเลือดอีก
พูดไม่ค่อยออกนี่แหละแก
น่าสงสารว่ะ
ฆาตกรมือใหม่อย่างนี้แหละน้องเอ้ยแรกๆก็สั่นนี้แหละ
เฮ้ยไม่ใช่น้อยหรอเฮ้ยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยไฟดับมากค่ะมืดมากโอ้ช่วยด้วยเปิดไฟทีค่ะฮัลโหลไม่เคยอยู่แถวนี้ไหมแฟนระวัง
ฉันอยู่
แกเรามาล่าความตายกันปะล่ะ
แกฉันว่าพี่แจงน่าสงสัยมาก
จริงฉันว่าไอ้แจงน่าสงสัยสุด
ใช่แต่เรายังไม่มีหลักฐานจะไปปรักปรำแต่ฉันน่ะความรู้สึกว่าชีอาจจะเป็น
แล้วทำไมถึงสารภาพแบบนั้นเน่ะไวปู้ให้พี่ไวปู้พูดก่อนทำไมพี่ไวปู้ถึงสารภาพไวจัง
ฮะเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
ไวเปอร์ลองพูดมาก่อนเลยไปลองพูดมาก่อน
ไม่ เดินเหยียบมดไปศพนึง
ทำไมแล้วทำไมถึงสารภาพไวจังอะคือแบบมาทางนั้นปุ๊บก็คือแบบว่าไม่แก้ตัวเลยใช่ปะพอทุกคนลงมาเจอศพพอดีเลยใช่ปะ
เขาสตันไปเลยอ่ะ
เอาอีกแล้วฆาตกรกลัวเลือดอีกแล้วฆาตกรกลัวเลือดอีกแล้ว
ทำไมฆาตกรพูดไม่ออกอะฆาตกร
ฆาตกรกลัวเลือดกันทุกคน
เกิดอะไรขึ้นไวปู้
นี่
พี่ยังเชื่อใจเองอยู่นะเว้ย วายปู
ไวปู้
อย่าฆ่า
โอเคโหวตตัวเองด้วย
พี่ไวปู้เป็นไรอะทำไมไม่พูดอะไร
ผมบทพี่เยผมบทพี่เย
โอเคพี่โหวตพี่เย
โหวตพี่เย
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วน้องเอ้ย
เขาโหวตตัวเขาเองอ่ะทุกคน เกิดอะไรขึ้น
ลาก่อนไวปู้
ไอ้เหี้ยฆาตกร ไม่ทีมฆาตกรผมอะไรก็ไม่รู้อ่ะแล้วพี่แบงก์ก็ไม่ช่วยพูดไอ้น้อยก็เงียบ คือแต่ละคนฆาตกร
ตะโก้ฆ่าบอสตอนนั้นตะโก้อยู่กับใคร
มาถึงกูก็พูดเลย
ผมไม่ได้
ไอ้เจ๊ทำอะไรอ่ะ
ผมไม่ได้ขึ้นผ่านไอ้นั้นไปด้วยไอ้ขึ้นยานอ่ะผมไม่ได้ขึ้นเลย
เอาแล้วตะโก้ฆ่าบอสตรงไหนอ่ะ
ฆ่าในห้องน้ำแต่พี่แบงก์ก็ไม่ฆ่าไอ้หมูอ่ะคือแบบ
มันฆ่าต่อหน้าผมเลยมันฆ่าต่อหน้าผม
คือ
ไปเหยียบอะไรตายไม่รู้ว่าแต่ต้นเกมเลยอะ
ไม่ผมมัน delay อยู่เมื่อกี้ delay นานเลยกว่าไอ้หมูมันจะกดโหวตอ่ะแต่พี่แบบ
ไม่คิดว่ามันจะง่าย
ไม่ช่วยอะไรเลย
พี่แจงอะเป็น
ไอ้โง่
พี่แจง
ฉันเป็นน่ะ
ฉันกำลังนึกสงสัยแก
มันง่ายเกินไง
ทีมฆาตกรคือแบบ
ฉันนึกว่าแกแบบปั่นจริงๆแล้วแบบที่เราแกเป็นแบบปั่นให้ขบวน
ไม่เวลาบทฉันจะฉลาดฉันก็ฉลาดอะแก บทฉันจะโง่ฉันจะโง่
แต่จริงๆก็ไม่ค่อยฉลาดเนาะ
อ้าว
ไม่พี่พูดผิดหมดเลยอ่ะไปผมยังไม่ได้ไปยานกับพี่เยี่ยวเลย
ก็ฉันเห็นนะว่ามันมีคนขึ้นไปบนยานอ่ะต้องหลายคน